จบปริญญามาแล้วทำไมมากรีดยางพารา คือบ่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานไกลๆ คือบ่ไปทำงานที่เงินเดือนสูงๆ ค่าตอบแทนดีๆ ตามความเป็นจริงแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ไปอยู่ไสก็ได้ สิไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศไทยนี่ก็ได้อยู่ค่ะ แต่อยู่ที่ใจเรา ใจเราน่ะบ่อยากไปไกลบ้านค่ะ อยากอยู่กับครอบครัวนี่ล่ะค่ะพี่น้อง สำนวนก็เคยคือกัน ก็เคยเฮ็ดการเฮ็ดงานมา ผ่านมาเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ผ่านหลักสูตรอิหยังต่างๆ นานามาเบิดแล้วค่ะ ก็ญ้อนว่าเจ้าของอิ่ม อิ่มในการทำงาน อิ่มตัว จุดอิ่มตัวของมนุษย์เงินเดือนน่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจลาทุกสิ่งทุกอย่าง ลาแม้กระทั่งความสะดวกสบาย ความศรีวิไลต่างๆ นานาในเมืองกรุงนะคะพี่น้องเนาะ เป็นคนบ่มักจั่งซี้อยู่แล้วค่ะ ตัดสินใจมาอยู่บ้านดีกว่า มาเฮ็ดการเฮ็ดงานเจ้าของดีกว่า มาเฮ็ดสวนยางพารานี่แหละค่ะพี่น้อง สวนยางพาราที่สาวมโนนมา เป็นคนมากรีดนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นสวนของพ่อของแม่ที่ปลูกให้ แล้วเพิ่นก็บ่ได้กรีดเนาะ เราก็เลยมาสานต่อ สานต่อสวนยางของเพิ่น ปีแรกที่กรีดก็คือว่าล่ะค่ะพี่น้อง ล้มลุกคลุกคลานมาหลาย ล้มลุกคลุกคลานแบบใดแบบบ่ฮู้อิหยังเลยค่ะ บ่ฮู้แม้กระทั่งว่าต้นยางพาราน่ะมีแก่นยางบ่ มีเปลือกบ่ มีเม็ดทรายแดงบ่ น้ำยางมันเป็นจั่งใด บ่ฮู้แม้กระทั่งต้นยางพาราคือจั่งใด บ่ฮู้เลยค่ะพี่น้อง มีแต่พ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ ก็เลย สาวมโนนก็เลยตัดสินใจทิ้งทุกอย่างแล้วก็มาอยู่บ้านเนี่ยค่ะ มาอยู่บ้าน มาอยู่กับครอบครัว ก็มีครอบครัว ก็มาอยู่กับครอบครัว ก็รู้สึกว่าสบายใจค่ะ การเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮาก็เป็นอิสระ อิสระต่อตัวของเฮาเอง แล้วก็ต่อความคิดนำค่ะพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจลาออกแบบตั้งใจเลยค่ะ สาวมโนนมาเป็นสาวสวนยางนี่ก็ได้ 8-9 ปีแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ก็มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าของทำ มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดซุมื้อซุมื้อ มื้อใดเมื่อยเฮาก็พัก มื้อใดบ่เมื่อยเฮาก็ค่อยเฮ็ด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักหน้ายาง ก็ถือว่าเฮาก็ได้พักผ่อนไปนำค่ะ บ่แม่นว่าสิกรีดแต่ยางอย่างเดียว เฮาก็กรีดแหน่ เฮาก็มีเทคนิคมาพัฒนาสวนของเฮาแหน่ เฮาก็ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับยางพารา เอามาประยุกต์ใช้กับสวนของเฮา จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือสิ่งที่ดีๆ กับสวนของเฮา จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นคำสบประมาท คำดูหมิ่นของหลายๆ คนที่ว่า จบปริญญาตรีมาแล้วทำไมไม่ไปหาทำการทำงาน แล้วทำไมต้องมากรีดยาง สาวมโนนก็บ่มักวิถีสังคมสวมหน้ากากนะคะพี่น้อง บ่มักจั่งซี้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยมักแบบบ้านๆ เพียวๆ จั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง มักจั่งซี้ ส่วนตัวของสาวมโนนเด้ แต่พี่น้องหลายคนก็บ่คือกันเนาะ ความจำเป็นของแต่ละครอบครัวก็บ่คือกัน ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็สิว่าเจ้าคือมาเฮ็ดกรีดยาง ข้อยเป็นอาชีพกรีดยางจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ข้อยเป็นจั่งซี้ล่ะ ข้อยเป็นสาวสวนยางบ้านๆจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่กับสวนยาง อยู่กับธรรมชาติของบ้านเฮาจั่งซี้มีความสุขล่ะค่ะพี่น้อง บ่อยากไปแสวงหาอิหยังในกรุงศรีวิไลดอกค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ